เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะเราจะมารีวิวตัวหางหนูนะฮะหรือว่าตัว dongle นั่นเอง <laughs> เราจะเล่นคำทำไมนะฮะ ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับนะนี่ประมาณนี้เลยเนาะก็เป็นตัวหางหนูนั่นแหละนะครับ มันเป็นตัวหางหนูของ iPhone นะฮะหรือว่าพอร์ต Lightning นั่นเองนะครับนะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนะคุณท่านผู้ชมลองอ่านดูแล้วกันนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ นี่ยี่ห้อก็ตามนี้แหละนะฮะ WB นะฮะ ชื่อรุ่นว่าอันนี้ชื่อยี่ห้อใช่ไหมแล้วก็ B210 นะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็มีบอกหมดเลยนะฮะว่าตัวนี้เป็นอะไรยังไงนะครับเนี่ยมีพอร์ต Lightning นะครับนี่เดี๋ยวมันไปโฟกัส auto focus พานานะครับนะอันนี้คือ Lightning นะครับแล้วนี่คือรูแจ็ค 3.5 มิลแล้วก็พอร์ตที่เอาไว้เสียบ Lightning อีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้สามารถเสียบหูฟังไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยได้นั่นเองนะครับผม เรามาดูหน้าตานะฮะของตัวซองนี้เลยดีกว่านะครับนะตรงนี้ก็จะเขียนว่า charging นะครับcharging แล้วก็จะมีตัว Play Music นะครับเห็นปะ Play Music นะครับแล้วก็ตรงนี้อะไรวะตรงนี้ก็เป็น fast charging เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ Dual อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมมันเอาไว้ใช้กับหูฟังแจ็ค 3.5 มิลนะครับแล้วก็พอร์ต Lightning นะครับเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่นั่นเองนะครับนะเป็นของ iPhone นั่นแหละนะครับผมนี่คือหน้าตานะครับประมาณนี้เลยนะครับนะนี่คือหน้าตาตัวซองนะซึ่งอันเนี้ยราคาผมซื้อมา100 บาทถ้วนๆเลยนะครับนะ100 บาทถ้วนนะครับซื้อที่ DIY นั่นเองนะครับนะก็หน้าตาตัวซองก็ประมาณนี้แหละนะครับส่วนถ้าแกะออกมานะครับเดี๋ยวนะถ้าแกะออกมานะ ปื๊ดนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับมันเอาไม่ออกซะงั้นนะฮะจริงๆผมแกะมาลองใช้แล้วแหละนะครับแต่แค่มาใส่กลับนะฮะนะอ่ะหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับนะนี่คือหน้าตาของตัว dongle นั่นเองนะครับนะนี่ก็จะประมาณนี้เลยเนาะเห็นปะ จริงๆแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้เป็นพอร์ต Lightning นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบพอร์ตชาร์จ Lightning เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผม ซึ่งด้านหลังเนี่ยมันมีบอกไว้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวอ่านให้ดูนะครับนะ Lightning to 3.5 adapter นะครับแล้วก็มี Lightning นะครับเป็นตัว เหมือนแบบว่าเอาไว้จ่ายไฟเลี้ยงของพอร์ตด้วยนะครับก็คือสรุปว่ามันเป็นตัวหางหนูนี่แหละนะครับแต่ว่าสามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้หูฟังไปด้วยได้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกฮะหน้าตาภายนอกก็ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่คือหน้าตาภายนอกเนาะหน้าตาภายนอกก็ประมาณนี้เลยเนาะมีชื่อยี่ห้อนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปหูฟังนั่นเองนะครับนะนี่ตรงนี้เป็นรูปหูฟังแล้วก็ตรงนี้เป็นพอร์ต Lightning นั่นเองนะครับนะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เหมือนผิวแบบออกด้านๆนะครับตรงนี้ นะ แล้วตรงนี้เป็นพอร์ตนั่นเองนะครับนะอุ้ยแบตจะหมดแล้ว อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวกลับมากันต่อแล้วกันนะสำหรับตัวนี้เลยนะฮะตัวอะแดปเตอร์นั่นเองครับนะเรามารีวิวต่อกันเลยแล้วกันนะฮะอันนี้อีกมุมหนึ่งเนาะคือถ่ายอีกวันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะมันก็จะมีตัวที่เอาไว้คล้องด้วยนะครับ เอาไว้คล้องกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่นะครับวิธีการก็ไม่ได้มีอะไรยากเนาะก็เสียบลงไปเลยอ่ะนะฮะแต่ผมบอกก่อนเลยนะว่าถ้าเราเสียบแบบนี้ไปเลยนะมันจะคิดว่าเป็นหูฟังนะครับเวลาเราเปิดเพลงอะไรเงี้ย ลำโพงเราจะไม่ได้ยินนะครับลำโพงเราจะมืดไปเลยเงียบนะเงียบกริบเลยเห็นปะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนาะแต่ถ้าเราถอดออกมา เห็นปะมันหยุด แล้วเสียงมันก็จะดัง <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นนะครับคือมันเป็นเหมือนที่เสียบหูฟังอันนึงนะฮะทั้งที่เราไม่ได้เสียบหูฟังนะครับผมซึ่ง มันเสียบชาร์จได้เสียบหูฟังได้พร้อมกันเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคครับก็สำหรับพอร์ตหูฟังเนาะก็ประมาณนี้เลยเนาะพอร์ตหูฟังอ่ะก็พอร์ตหูฟังประมาณนี้เนาะก็เสียบลงไปเลย อ่ะแล้วก็ สายชาร์จนะครับ Lightning Port นะครับแต่นี่ไม่ได้ของ Apple เนาะแล้วดูสภาพดิโอ้โห นี่แหละสภาพ จริงๆมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแบบเนี้ยนะครับมันดำไปหมดแล้วเห็นปะ โอเคเสียบเข้าไปนะครับปั๊บ โอเคแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้นะครับ USB-A เนี่ยนะครับเสียบเข้าไปใน power bank เชาะ ไฟติด แล้วเรามาเสียบกันนะครับ เดี๋ยวดับหน้าจอให้ดูนะครับ ปึ้ง ชาร์จเข้านะครับผม แล้วก็ เป็นเพลงนะครับ เพลง โอ้โห ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียง ก็ใช้ได้พร้อมกันเนาะทั้ง ชาร์จไปด้วยฟังหูฟังไปด้วยนะครับ ในพอร์ตเดียว ประมาณนี้แหละนะครับทำไม <laughs> กล้องตัวนี้สีผมว่าสีมันอมส้มๆเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่า white balance อาจจะเพี้ยนนิดนึง อย่างนี้แดงนะครับ น่าจะเป็นเพราะมุมเนาะ โอเค ก็ถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะปัญหา ก็ถ้าปัญหาง่ายๆผมก็ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมใช้ไปสักพักหนึ่งนะฮะไอ้ตรงเนี้ยมันมีการโยกๆนิดนึงไอ้ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะแล้วมันก็ใช้งานได้ปกติคือมันเหมือนมันแค่โยกเฉยๆนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ ไม่ได้เยอะเนาะนิดเดียว เห็นปะวะ ผมมองก็ยากอีกนะฮะ อ่ะประมาณนี้เนาะไม่น่าเห็นนะแต่มันนิดเดียวจริงๆนะครับมันแทบไม่ได้เป็นอะไรเลยเนาะสำหรับตรงนี้นะแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันอาจจะบางทีมันอาจจะรำคาญหน่อยนะฮะแต่ว่าเอาไว้กันหายก็ได้เวลาแบบเสียบ ของกุญแจอะไรอย่างนี้นะฮะไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งสำหรับตัว dongle เอาไว้เสียบกับ iPhone เนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือถอดยากนะครับแล้วก็อาจจะเสียบยากไม่รู้เป็น เฉพาะตัวเสียบหรือเปล่าเนาะแต่หูฟังก็พอได้ก็เสียบได้ค่อนข้างสบายมืออยู่คือส่วนตัวผมนะถ้าเกิดว่าแบบเสียบเข้าไปในพอร์ตนี้ใช่ปะแล้วเสียบหูฟังอย่างเงี้ยตรงๆไปเลยอะผมว่าผมกลัว มันไปดันเยอะไงเวลาเราดันเสียบเข้าไปอะผมจะถอดส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ ผมจะถอดแล้วก็ เสียบแบบนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเอาโทรศัพท์มาเสียบเข้าไปอีกทีอย่างนี้นะครับ <laughs> จริงๆแล้วก็คนแหละจริงๆจะเสียบไปเลยก็ได้หรือจะถอดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเสียวไงเสียวดัน อ่ะ นี้ก็ได้เหมือนกันโหแต่มันก็ถอดยากอยู่แหละกลัวนะครับมันกระชาก เห็นปะมันกระชาก นิดนึง โอเคก็ถือว่าได้อยู่แหละนะครับสำหรับตัวเอาไว้เสียบต่อหูฟังแล้วก็เสียบชาร์จไปด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แหละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมโอเคครับบ๊ายบายไปแหละ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยคุณดูอ่ะอันนี้ใช่ไหมเวลาเสียบเข้ากับ iPhone เห็นปะมันจะพอดีเป๊ะๆเลยเห็นไหมไม่มีขอบอะไรเกินออกมาเลยแต่ว่า <laughs> สายชาร์จที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะฮะ เสียบเข้าไปปุ๊บ คุณดูนะฮะเห็นปะ ว่ามันยังมี ส่วนที่มันโผล่มานิดนึงนะครับจริงๆผมมันแล้วแต่ด้วยแหละนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยว เป็นนะครับชาร์จได้ปกติเนาะ <laughs> ถึงขั้วมันจะขนาดนี้แล้วก็เหอะนะครับดูขั้วดิ ดูขั้วเอาแล้วกันนะครับคือแบบ ไปผ่านศึกอะไรมาเยอะแยะนะครับแต่ก็เสียบชาร์จได้นะครับ นี่ สองข้างเลย โอเคประมาณนี้แหละ
อ่ะโอเคครับผมก็คือตอนนี้ครับผมได้ iPhone 6s มานะครับ ซึ่ง iPhone 6s เนี่ยมันจะมีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะฮะ ซึ่งถามว่ามันใช้กับไอ้นี่ได้ไหม ตัวหางหนูเนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้ครับผมมันใช้ได้นะฮะ มันก็คือเอาจริงมันก็ใช้งานได้ตามปกตินั่นเลยนะฮะ เหมือน iPhone 7 เป๊ะๆนะครับ ซึ่ง iPhone 7 มันไม่มีรูแจ็ค 3.5 มิลนะครับ แต่ว่า iPhone 6s เนี่ยมันมีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองนะผมนะ ซึ่งถามว่าคือเอาจริงๆนะ อันนี้ต้องบอกเป็นข้อเตือนนิดนึงนะครับ คือด้วยความที่ตัวเนี้ยมันไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเสียบใส่เคสเสียบลงไปเนี่ย มันเสียบได้ไม่ค่อยได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะฮะ เห็นปะมันเสียบได้นะแต่เสียบได้ไม่เต็มที่เวลาใส่เคสแล้วเสียบเนาะแต่ถ้าเราไม่ใส่เคสเนี่ยมันก็เสียบได้เต็มที่นะ มันเสียบได้นะครับ เสียบได้นะครับเสียบได้เดี๋ยวอาจจะมีคนที่แบบอินดี้นะครับอินดี้มากๆนะคือแบบอยากฟังเพลง2หูฟังในเครื่องเดียวกันนะครับนะคุณลองดูสังเกตดูนะไอ้ตรงนี้ก็เป็นแจ็ครูแจ็ค 3.5 มิลไอ้นี่ก็เป็นรูแจ็ค 3.5 มิลนะครับถ้าเกิดว่าเสียบรูแจ็ค 3.5 มิล2ตัวนะครับมันจะเป็นยังไง ซึ่งจริงๆผมก็ได้ลองมาแล้วนะฮะผลปรากฏว่ามันก็ใช้งานได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับอันเดียวเท่านั้นมันจะเลือกอันใดอันหนึ่งนี่แหละ iPhone นะครับมันจะเลือกอันใดอันหนึ่งก็ประมาณนี้แหละสำหรับ <laughs> คลิปนี้นะคลิปนี้นี่ก็โอ้โหถ่ายมาหลายครั้งหลายเวลามากนะครับตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มี2เครื่องแล้วเนาะก็คือ iPhone 6 กับ iPhone เดี๋ยว 6s นะฮะกับ iPhone 7 นั่นเองนะผมนะซึ่งหน้าตาจริงนะมันคล้ายกันก็จริงนะเว้ยแต่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนจอสลับกันได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เห็นว่าหน้าจอแตกอันนี้หน้าจอกระจกแตกส่วนอันนี้กระจกนอกปกติแต่ข้างในเรียบร้อยครับอ๋อเรียบร้อยนะครับผมซึ่งเอาจริง iPhone 6 กับ 7 เนี่ยมีความแตกต่างอยู่นะก็คือตัวลำโพงนั่นเองนะครับนะถ้าเกิดคุณลองสังเกตดีๆนะ iPhone 6 ลำโพงจะเล็กกว่า iPhone 7 iPhone 7 จะลำโพงใหญ่กว่าลำโพงสนทนานี่แหละนะฮะ ส่วนกล้องก็คล้ายๆกันเนาะกล้องเนี่ยเห็นปะส่วนสแกนลายนิ้วมือแน่นอนนะครับไอตัว iPhone 6 มันยังเป็นแบบปุ่มกดอยู่เลยนะครับ iPhone 7 มันจะเป็นแบบสัมผัสนะครับแล้วก็ใช้การสั่นเอานะครับซึ่งระบบสั่น iPhone 7 มันจะสมจริงนะครับจริงๆแม่งสมจริงตั้งแต่ iPhone 7 แล้วลองคิดดูแล้วกันนะฮะ <laughs> นะกล้องก็ตามนี้เลยฮะ7 จะใหญ่กว่า 6s นิดนึงนะครับพอร์ตด้านล่างก็ตามที่บอกไปนะก็คือ iPhone 7 จะไม่มีรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรอีกแล้วนะครับส่วน iPhone 6s ก็ยังมีอยู่เนาะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับผมนะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ iPhone 7 กับ 6s นะครับนะประมาณนี้แหละครับผมโอเคครับ ไป